มึงเล่นอะไรมอมทุกวันเลยแซบ ฮะ มึงเล่นอะไรมันมอมทุกวันสภาพร่างกายมึงเนี่ย ประชาพ่อกระเช็ดขนให้แล้ว มึงเล่นอะไรมา ดู ดูสภาพมันน่าขึ้นนอนด้วยไหม เพราะไม่น่ามึงนอนด้วยหรอก แมวบ้าอะไรหลับไปสิบแปดชั่วโมง หางนี่ยังใหญ่ใช่ไหม เสือหรือแมว ฮะ หมี หมีคุโรบุตะ หมีคุโรบุตะ หน้าตามึงนะพรุ่งนี้จะ จับมึงอาบน้ำเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ก่อน มึงมาที่หางสู้พ่อเหรอ เดี๋ยวจับมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนตายแน่แสบอาบอาบน้ำแล้วพรุ่งนี้ เออ ไม่ได้เรื่อง ขออั่งเปาดิขออั่งเปาพี่ดิ พี่ครับ ขออั่งเปาผมหน่อยครับขอดิแล้ว อั่งเปาผมหน่อยครับ นอนนี่ก็ไม่เอาตาย ไปไปนอนนอกสภาพร่างกายก็ไม่นอนด้วยไป ไปเลย ไป ไม่อยากให้นอนด้วย สภาพร่างกายใครจะเอา ถือว่า <laughs> หมีหรือแมว ฮะ หมีหรือแมว